สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ <laughs> ชิน อยู่กับอยู่กับพี่กบพี่อินเตอร์นะครับ จะมาสัมภาษณ์เรื่องการปรับโฉมใหม่ของ SADOWSKY Metro Express ใช่ไหมพี่ปี
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์
สองพัน
ยี่สิบสามใช่ครับอาจารย์
ยี่สิบสาม อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างพี่
ก็ต้องเกริ่นก่อนนะอาจารย์ก็คือว่าเหมือนกับ SADOWSKY รอบเนี้ยคือ METROEXPRESS มันเป็นรุ่นรุ่นย่อมเยานะอาจารย์นะเป็นรุ่นที่ที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์มือเบสที่อยากได้
ครับพี่
SADOWSKY ในในราคาที่ย่อมเยาอะไรเงี้ย
ครับพี่
แล้วก็ผมมาสั่งล็อตเนี้ยสองพันยี่สิบสามเนี่ยมาประมาณปีหนึ่งละ
อือฮึ
คิวเราก็เลยไปเข้าคิวต้นๆซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าสองพันยี่สิบสามเนี่ยเขาจะปรับโฉมใหม่แล้วเราก็เลยได้ได้คิวต้นๆโดยปริยายในการปรับโฉมแล้วก็มาแล้วก็เปิดมาแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็เขาก็คุยอะไรเงี้ยก็ถามข้อมูลมาให้อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็เอ่อเรื่องราคาก็ขยับ
นิดเดียว
ไปกับเดิมก็นิดนึงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากราคาเดิมมันสามสองปลายๆลดแล้วเหลือมันสองต้นตอนนี้กลายเป็นราคาสามกว่าแต่ลดแล้วเหลือมันสองกลาง
อืม
ครับก็ลดไปเพิ่มไปประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
ผมเล่าเบื้องหลังกันหนึ่ง
ครับ
ก่อนจะมาถ่ายเนี่ย ผมโทรหาเฮีย วันหนึ่งว่า มีให้
อ๋อ
<laughs> มีให้ มีให้ มีให้ถ่ายมาเพราะว่าล็อตเนี้ยพี่กบบอกว่าเข้ามาสองร้อยกว่าตัว
ใช่ครับ
แต่ว่าขายวันเดียวหนึ่งร้อย
ส่งครับส่วนมากจะขายให้ให้ร้านค้า dealer ที่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็รับไปขายกันอะไรเงี้ยก็
อืม ใช่แต่ว่าผมก็ส่องเพจร้านก็ขายทุกวันเป็นสิบตัวนะพี่เนาะ
ครับ ครับใช่ครับอาจารย์
ขายดีมาก
ใช่ครับอาจารย์
คราวนี้อยากให้พี่กบพูดถึงโฉมที่มันปรับขึ้นมาบ้างเดี๋ยวลองหยิบสักตัวนะพี่เนาะ
ปรับโฉมหลักๆหลักๆเอาสีดำไหมอาจารย์สีดำเนี่ยโอเคหลักๆที่เห็นเด่นๆเลยครับอาจารย์ก็คือหัวครับ
ครับ อ่า สมัยก่อนมันจะไม่ใช่
โลโก้มันมาแล้ว
อืม คนซื้อ
สมัยก่อนจะเป็นโลโก้ที่ตรงนี้เขียนว่า อาร์ เอส ดี แล้วก็เขียน Metro Express ตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้ว
ทำให้คนซื้อไปรู้สึกแบบ proud ภูมิใจว่าแบบเออกูได้ใช้
ใช่แล้วว่าหัว SADOWSKY มาแล้วได้แล้ว
Shadow จริงๆแล้ว
แล้วก็ปรับมี
ใช่
string tree
จริงๆใช่ตรงนี้
มี string tree เหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆ Master Build Metroline ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยคือมี
ครับ
string tree เหมือนกันรุ่นเดียวกันแบบเดียวกัน
ครับพี่
อ่า
แล้วก็คอ
ข้างหลังก็ได้ครับข้างหลังก็อ่าเป็น SADOWSKY อุลอ่าเป็น ultralight เป็นน้ำหนักเบาเหมือนกันเหมือนกับพวก Metroline ใช่ใช่เหมือนกับเหมือนกับ
อ๋อจริงเหรอพี่แบบเหมือนเหมือนเมื่อก่อน
Metroline Master Build หมดเลย
ว้าว
ลูกบิดแนวเหมือนกันหมด มาเรื่องคอ คอรอบนี้เป็นล็อตแรกที่กลายเป็น roasted maple คือคือเป็นคอเผา
ก็คือเป็นคอเผา
คอเผาคออบ ให้เหมือนกับว่าไม้มันแห้งยิ่งขึ้น มีความแข็งแรงเยอะขึ้น
ใช่ใช่
เรื่องเสียงก็เกี่ยวครับ เห็นเขาว่าเสียงมันน่าจะ
สำหรับผมที่ลองเมื่อกี้นะมันผมรู้สึกว่ามัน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 แห้งแล้วก็มัน
ครับ
มันมีความธรรมชาติมากขึ้นนะครับคันนี้คันนี้ผมชอบมากเลยตั้งแต่วอร์วิกแล้ว
ครับ อ่ามาข้างหลังก็นี้ก็จะเป็น easy access compartment คือเหมือนกับเปิด ไม่ต้องใช้สกรูแล้วใช้ใช้มือสะกิดปุ๊บปุ๊บออกมาเลย
แกะ ก็คืออันนี้เป็นไอเดียวอร์วิกตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งดีมากนะพี่
ใช่ใช่ครับก็จะเป็น ก็จะเป็นเหมือนกับตัว Metroline กับ Master Build เหมือนกัน
อืม
มาด้านหน้าครับอาจารย์ อันนี้จะเป็น Murado board
อืม สมัยก่อนไม่มีใช่ไหมพี่
มีเหมือนกันอาจารย์
อ๋อ
Murado board เหมือนกัน มีเหมือนกัน อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็โทษนะครับ Just Nut เหมือนกับพวก Metroline Master Build แล้ว
กระดูก
คือสามารถปรับสูงต่ำได้ใช้ฮุกเลียมคันได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ดีจัง
ซึ่งล็อตก่อนไม่มี ใช่ล็อตก่อนไม่มี
ครับตรงนี้
ใช่ใช่ อันนี้คือปรับได้เหมือนเหมือนตัวตัวรุ่นใหญ่ละ
อืมอืมครับพี่
อ่า
แล้วก็ พี เอ็ม ทีนี้
แล้วก็ preamp เหมือนเดิมครับ เป็นอ่า two band อี คิว มี volume มี balance
มี balance แล้วก็
boost แหลม boost เบส
เยี่ยม
ตัด passive active ได้
จากจากนี้
ใช่ตัด passive active ได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเป็น พี เจ
อืมอืม
สมัยรุ่นก่อนไม่มีเลย รุ่นก่อนผมนำมาแต่ เจ เจ อันนี้เป็นพี
อืม
เจ แล้ว แต่ว่า เจ เจ เราก็มีนะแต่เนี้ยคือเอารูปถ่าย
ครับเนี่ย เจเจผมเจเจผมใช้ถ่ายคลิปไปอยู่เมื่อกี้
ใช่ ใช่ อันนี้เป็น พี เจ แล้ว นอกนั้นก็คล้ายๆเดิมครับ bridge เดิมปิกอัพเดิมปิกอัพเดี๋ยวเขาบอกเขาเขาเปลี่ยนรุ่นใหม่แต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นรุ่นเดิมแหละ
อืม แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนงานจะเรียบร้อยขึ้น
ใช่อ๋อลืมไปการการวาง
เหมือนลงตัวขึ้น
fret
ครับ
การวาง fret คือแต่ก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะมีมันกับวางแล้วมันมีรอยบากปึ้งปึ้งรอยบากข้างๆ
อ่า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 นี่เนี่ยรู้
ใช่ อันนี้ทำเหมือนตัว Metroline ละ
ปึ๊บเลย
คือเหมือนกับว่าเก็บขอบแล้วก็เหมือนกับฝัง ไม่มีไม่มีขอบข้าง
ผมรู้แล้วทำไมถึงขาย
ทำให้ความคมไม่มี
ถึงขายดีมาก
ครับทำให้มีความคมคือเก็บงานค่อนข้างเนี้ยบละ
ๆอืม ก็
รวมๆประมาณนี้ครับอาจารย์ประมาณนี้
ถ้า
body โอคุเม่เหมือนเดิมอ่าเหมือนเดิมอ่า
อ๋อ
body เหมือนเดิมโอคุเม่
ถ้าถ้าสนใจก็ยังพอมีเหลือ แต่ว่าเหมือนสีจะไม่ครบแล้วใช่ไหมที่ว่าขายทุกวัน
ใช่แต่นี้เจเจสีหมดไปแล้วคือขาวเขียว
อืมไอสีเขียวเนี่ย สีเนี้ยเขียวเนี่ยสวย
เขียวเขียวนี่ใช่ อันนี้เขียวผมเลยแต่ พี เจ แล้ว อันนี้คือ พี เจ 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 หมดละ
ใช่ สีเขียวนี่สวย
เขียวชื่อเขียวว่าซาเกะ green ครับ
ขอโทษนะครับ ฝากกล้องดูหน่อย อันนี้ อันนี้คือ Metroline เยอรมันเนาะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
อันนี้คือ Metroline Metroline ของเอ็กเพรส
Metro Express ใช่ครับ
เห็นไหมถ้าถ้าวางเทียบแล้วแบบ มองผ่านๆนี่แทบไม่รู้เลย
สีเดียวกันเลยใช่
ใช่แทบแทบความ
ลูกค้ามาลองเทียบก็พอมาเทียบกันก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเด้
ใช่ความความเนียบนี่ ไม่รู้สึกเลยครับพี่ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปเสียงที่อัดไว้เป็นแบบเป็น bassline แล้วก็โซโล่ท้ายคลิปด้วย
ความพิเศษรอบนี้ก็จะมีกีตาร์คือผมมี fretless มาด้วย
เออเออ
สำหรับสำหรับ มือเบสที่ใช่อย่างอย่างอาจารย์นัท
คนที่ชอบเล่น เล่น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  fret โอ้ยเดี๋ยวผมลอง
รู้จักไหมครับคนนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ให้งานอีกแล้วเดี๋ยวเล่นเพี้ยนนะฮาเลย
fretless ก็จะมีสี่สายห้าสาย แบบมีลายไม่มีลายผมสั่งมาสองแบบเลยคือมีมีลายคือสำหรับมีลายกับไม่มีลายต่างไงอาจารย์ต้องถามอาจารย์ก่อนต่างกันไง
ใช่ ผมผมอะส่วนตัวนะพี่ผมเป็นคนเล่นเล่น
อ่า
fretless ที่ที่มีลายไม่ได้เพราะผมจะงงผมจะเหวอผมจะชอบแบบว่า
ไม่มีลายเลยเหรอ
ใช่ผมผมผมเข้าใจว่าคนที่เล่น double bass แบบผมอะจะชอบเล่น
ครับ ไม่มีลาย
ไม่มีลายเพราะเวลามีให้ไม่มีลายแล้วมัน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 เสียวๆมันมันไม่มีดิมันใช่มันพะวงตัวเองแต่ว่าเพราะอย่างทัวร์ก็ซื้อเป็นแบบมีลายไม่มีลาย
อ๋อพะวงพะวงตัวเองอ๋ออ๋อโอเคโอเค จันถั่วไม่มีลาย
อ่าเห็นไหมมันคนผมสมัยก่อนผมหา fretless ที่ไม่มีลายยากมากแต่ว่าก็เดี๋ยวคงมีคนให้ครับก็เลยเลยไม่ค่อยเลยไม่จำเป็นต้องต้องรีบซื้อ
ครับ เดี๋ยวให้ลองก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้ลองก่อนดีกว่าว่าว่าชอบไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองดูว่าเป็นไงแต่ผมมั่นใจว่าต้องชอบ
ครับ ครับ กล้องสั่นอีกแล้วไม่รู้เป็นไร กล้องสั่นตลอดเวลาพูดถึงเรื่องจะเอาเบสเข้าบ้านใหม่
เมื่อกี้ ลัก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 
อันนี้ยิ่งไปทำไอดิกร่วงอีก ก็ อันนี้ที่ที่เมืองไทยแล้วก็มีเออดินไว้ก็
บดินไว้ดีมากเหมือนเรื่องสุดท้ายแล้วครับน่าจะน่าจะน่าจะหมด
ขายดีมากใช่ไหมพี่ ใช่ก็
สีเป็นสีบดินไว้ทำแต่สีสาย
ใช่แต่จริงๆอันนี้ผมผมผมพูดเลยนะผมผมพูดแบบแบบแบบมุมแบบแบบครูอาจารย์คนหนึ่งหรือครูคนหนึ่งพี่คือ
ครับ ครับ
ควรจะมีแจ๊สเบสสี่สาย สักตัวหนึ่งในบ้านสำหรับคนเบสทุกคนนะครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็น Shadow ก็ได้ Schecter อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นผมว่าเบสแจ๊สเบสสี่สายควรควรมีติดบ้านนะ
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ก็อันนี้ก็ใครที่ยังขาดแจ๊สเบสแล้วก็ยังแบบว่าเออแบบอยากได้ราคาแล้วย่อมเยายังยังไม่รู้ชัวร์ว่าจะแบบจะจะเล่น แจ๊สเบส work ไม่
ครับ
work ก็ลอง Metro Express นี่น่าจะ
ครับ
เป็นทางเลือก
ครับ
แรกๆนะครับแล้วผมลองแล้วคุ้มราคาไม่ใช่คุ้มราคาเกิน
เกินราคา
เกินราคาแล้วไม่ใช่ผมพูดคนแรกอ่ะผมว่าผมว่าคนที่มาลองก่อนอันนี้ก็พูดหลายคน
ใช่
ครับ
feedback ดีครับ
ครับ
ไกด์ครับ
พี่ไกด์ครับวันนี้มาลอง
ใช่ SADOWSKY ก็คือ เห็นกระแสมันมาผมก็เลย
เอาซะหน่อยนะพี่นะ
ใช่ตั้งใจคือแต่ก่อนใช้ Warwick ก็คืออยากจะย้ายมาเลย
โอ้ยจริงเหรอพี่
ใช่ครับ
ก็ ก็ถือว่าย้ายในค่ายเดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่สัมผัสความคุ้มค่าราคารู้สึกไงบ้าง
คือ ผมว่าคุ้มอ่ะ
ใช่ไหมอืม
คุ้มเลยทั้งสเปคทั้งอะไรคือศึกษาอ่าล็อตแรกมาแล้วคือมันแก้ พวกแบบ
แต่ว่าแต่ว่าสีก็บอกว่าสีแต่ละอันก็ราคาไม่เท่ากันนะ
วงจรหรืออะไรสักอย่างพวกไอเนี้ยมาก็คือตัวนี้น่าจะแบบ
คือโดนสีที่มันแบบสีลายไม้อะไรเงี้ยราคาก็จะเด้ง
ล็อตนี้คือ ผมมองว่าคุ้มอะกับราคาประมาณเนี้ยนะ อืม
ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวชายเดอร์ฟี่
ครับผม
ยังไงขอบคุณพี่ไกลมากนะครับ
ครับผม
เหมือน Schecter ก็มาใหม่ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ Schecter ก็เพิ่งมาครับตัวสุดท้ายอาจารย์เพิ่งมาเลย
นี่ใช่ไหม
ใช่อาจารย์
นี่ก็โหงานงานดีอีกแล้วนะครับ
นี่ก็เพิ่งมา อันนี้คือรุ่นเดิมที่เคยมาครับ แต่ว่ามันหมดไปแล้วก็มาเติม Stiletto Custom ห้าสาย
งานนี้มากเลยอะพี่
ก็ปะหน้า top top maple แล้วก็ body เป็นมะฮอกกานีครับ แล้วก็เป็น อี เอ็ม จี พี เอ็ม จี
แล้วอยากอยากคิดว่า Schecter นี่เป็นเบสชาวร็อกนะ ทุกวันนี้ถ้าเกิดตามที่ Channel เอิร์ธรู้โลกรู้ของผมเนี่ย พี่ชายผมที่เป็นมือกีตาร์แจ๊ส เล่นแจ๊สทั้งชีวิตก็ใช้ Schecter ตัว อ่าอะไรนะที่ที่พี่พี่จันเอิร์ธใช้
เดี๋ยวนะ
อ่า
Sun Valley เหรออาจารย์ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวสีที่มันเป็นลายไม้อะพี่
จำชื่อไม่ได้อาจารย์ไม่ได้
เอ อ ตรง เดี๋ยวไปตามในคลิปของเอิร์ธรู้โลกรู้นะครับยังไงก็ น่าจะเป็นตัวนี้พี่
Traditional อาจารย์ Traditional
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็น Tele พี่
ใช่ Traditional พี ที
ที่ที่เป็น Tele ของของ Schecter อะอะไรนะไอ
รุ่นนี้นะ
ที่พี่เอิร์ธใช้มันเป็น
อ๋อเป็นนายเป็นนายเป็นนายพี
แวนไนเออ
ที เป็นนายพันที
ก็ถ้าเกิดอยากฟัง sound Schecter เวลาเล่นแจ๊สก็ตามจันเอิร์ธในเอิร์ธรู้โลกรู้นะครับ
ครับ
ก็ยังไงวันนี้ ผมลาก่อนพี่กบ
ขอบคุณครับอาจารย์นัทขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับยังไงพี่กบ ฝาก เบอร์ติดต่อร้านเดี๋ยวผมขึ้นให้ก็ได้ไม่เป็นไรเราสนิทกันอยู่แล้ว
ได้ครับอาจารย์รบกวนนะครับ มีมีมีอะไรก็เรียนเชิญครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ ชาโดก็ไวไวมากก็เรียนเชิญครับ
ไวไวมาก ก็เดี๋ยวเจอกับพวกผมสองคนใหม่นะครับ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ